สวัสดีครับท่านผู้ชมที่มาดูคลิปโง่ๆของผมทั้งหลาย อยู่กับผม CATnoob เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ นี่ไง ไอ้บูชี่ทักทายคนดูหน่อยบูชี่
เอ๊ะ
โอ้ นี่คือ ในสัตว์ร้ายจากใต้ท่อ จะมาขย่ำคุณทุกที่ <laughs> เอส ซี พี เดี๋ยว เอส ซี พี <laughs> เออปลามนุษย์
ก็คือเป็นกับคุณ
เอส ซี พี ปลามนุษย์ <laughs> เออ เอส ซี พี ปลามนุษย์ เราพร้อมจะขย่ำเหยื่อ ไปไปไปเอ้ยยังไงเหยื่อของเราวุฒเห็นไหม ทำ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  <laughs> มีคนเล่นกับเราด้วยไหมวุฒ <laughs> เออแก๊งปลาเอ้ยไม่ใช่แก๊งหนอนกระดึบกระดึบ <laughs> น่ารัก <laughs> ไส้กรอก ลงเรือเพื่อนลง เรือ
Please head toward
บอกเลย
pirate ship.
นี่แหละที่ ของลูกผู้ชาย
Please head toward
ผู้ชายเขาลงกัน
bathhouse of the gods. Please head toward
ตายกันเร็ว
warrior.
เอา โอ้ยคือล่อนไปก็ได้ วะ
Please head toward pirate ship.
แต่จุด
Number three,
แต่แหละชิน
leave the team.
มันไม่ถึง มันไม่ถึงล่อนเอา
Number four, leave the team.
ไปแล้ว
Number two,
แล้วเรือมันจอด
leave the team.
เราไม่ถึง แต่ทำไมเพื่อนถึง เอ้ยเอาจริงดิเพื่อนถึงเหรอ เอาเพื่อนถึง เอา เอาเพื่อนถึงถึง
ไม่น่ากระโดดเลย
เพื่อนถึงถึงกูไม่ถึง อะไรกันเนี่ย เออลงล่างก็ได้มันนี่ ตามอาจารย์มาอาจารย์พาแบก <laughs> เราไม่ลงก็ได้เรือ เราได้ปืนมินิด้วย มินิหนึ่งสี่
Enemy spotted.
กูลงไม่ถึง
Enemy Spoil นายดูด้วยพวกเราอยู่ไหน พวกเราลงเรือกับนายไม่ได้ เพราะว่าเราลงไม่ได้ นั่นแหละ
กูลงบัดตึงเจ้า
พวกเพื่อนโดน โดนลงมาแล้วเพื่อน ปืนลั่น
เอาไม้เบสบอลฟาดหัวแม่งเลย
รู้เปล่าว่าต้นตำรับต้นตำรับของลูกตะกั่วเกิดมาจากอะไรรู้เปล่า มันเกิดจากการที่คนเอาถ่านไปสีกับหินกลายเป็นดำๆเป็นผง <laughs> แล้วเขาก็มาใส่ไม้แล้วไฟ แล้วก็ไปถูกับพื้นจนเป็นสะเก็ดไฟ แล้วมันก็ จะไหม้ไงล่ะ เออ เห็นไหม นกไม้กันเรื่องที่กูเล่า เดี๋ยว skill warp เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน เพื่อนบอก จะลงเรือแล้วทำไมไม่ลงกับฉัน เออเขาเป็นผู้หญิงอ่ะ เออ กูพูดถูกนี่หว่า
มันคือทางมันเป็นกับดัก
มันไม่ใช่กับดัก ไม่เชื่อถามผู้ชมก็ได้เนาะผู้ชม มันไม่ใช่กับดัก ถ้าไปกับดักกูให้มึงเลยศูนย์บาท หอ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  เดี๋ยวว่าไปช่วยเพื่อนก่อน ถ้าสกิว่ามา จะทิ้งไว้นี่แหละ
Marking target location.
ทางสโคปอ่ะ
Marks.
กูกูได้รับเลย
U B C.
ได้อะไรเพื่อน
Marks. Rifle suppressor.
โอ้ขอ
อะไร
Rifle Suppressor เลยนะ เอ้ยไม่ใช่สิพูดผิด ลิ้นพันมั้ง อะไร เออเก็บเสียง เก็บเสียง ปืนกล
ก็ว่าไปหามันสิ
ไม่ว่าไม่ได้เปลี่ยน skill แล้ว นะฮะ ไปเจอแม็กดำมาเพื่อน
Marks. Rifle fast extended magazine.
เจอหมวกสาม
Need. Rifle fast extended magazine.
มานะ เค เอฟ ซี ร้อง เนี่ยกู
ดิฉันเยี่ยมมากเลย
<laughs> บอลคัน พูดบังใครแล้วเอาไม้ไปบอลไปฟาดหน้ามัน
คือไอจะจับเขา
บัง บังใคร <laughs>
เออ
อะบังใครถั่ว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆบอกว่าเลย
เราขอคิวสักหน่อยก็ไม่ได้ เออใครยิงกันข้างหลัง เฮ้ยตามมาแล้วกันนะเพื่อน
ต้องการปืนที่ไม่สั่นมัน เอ เค อ่ะ เอ เค ดำดีไหม
เฮ้ยเพื่อนมีคน เอ่อ ขับรถ แตก ไอ้ง่าว มันนี่เดี๋ยวกูไปหาเพื่อน
อันนี้
เออเดี๋ยวกูไปหาพวกมึง เอ
ซื้อ airdrop
อ
Mark.
เออเออกูได้อะไรนะ
Suppressor.
ซื้อ airdrop
หลบตรงไหนอะ
ข้างหน้าหนึ่ง
เออ
ตัวอยู่ไหนอะ
กูเอาเพื่อนมาได้หนึ่งคน กูอุ้มมันมา เออมึงมาเอาศพมันเร็ว
เอามันไปถ่วงน้ำเอามันยัดใส่ไหแล้วไปถ่วงน้ำ
เออดีดีดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันตามมาเอาเพื่อนมัน
มึงเย่แน่มึงมึงเย่แน่
มันตามมาเอาเพื่อนมันมันโกรธแล้ว โอ้วุฒมันโกรธมันโกรธ <laughs> มันโกรธแล้ววุฒเอา sniper สามล้านเมตรไปยิงมันดิ
โอดแล้วเหรอ
ว่าไงกูเจอแล้วโอ้โห ให้ปืนนี่มันไม่สั่นวะ กูขอคำค้าน
แตก แตก
หรือว่ากูยิงไม่เป็นวะ
แตก
<laughs> ไอ้วุฒเลยเก็บเพียงตัวมันยิงไม่ได้แล้ววุฒ ให้กูคิวบ้าง โอ้ไอ้วุฒ ไอ้วุฒเก็บโมเหรอ
ไปเก็บศพมันก่อนที่มันจะชุบกัน เหลือคนเดียว
กูยิงมันเจ็บแล้ว แต่เราไม่ยอมเพราะว่า เรา เอยู่
แตก
เอา ไอ้นี่ ลากู
รถหาทางเจอ
ยอมไม่ได้ ลากู เรายอมไม่ได้ เรายอมไม่ได้ ไปขี่อะไรมาอีกวะ มันเปิดแมปด้วย
ยู เอฟ โอ
มันขี่เย็บโอมา
จะสอย ยู เอฟ โอ มึงล่วงนี่ไหนล่ะ
สอยมันสอยมันลุมยิงลุมยิง นู่นมันยิงไม่นู่น มันแต่งแนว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  ถ้าเหมือนปืนอยู่เนี่ย
มันมีสองลำจุกุลมันมีสองลำ
มันมาหากูหนึ่งตัว กูจะทำเหมือนเรือแม่งเลยยิง โอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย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  ช่วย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 ด้วย
รถ รถ
ช่วยด้วย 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 พี่ขอขอแค่
Is down.
ใช่ได้
เป็นดาวคู่เลย
ใช่ด้วย ใช่เพราะกูด้วย พวกกูเดินเปิดสเต็ป อาร์ ยู โอ เค ใส่พวกกูเลยเดี่ยงหมด อย่ามาเอาของกู ไม่ให้ ไม่อย่ามาเอา ไม่ ไม่
Eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
ไม่
Eliminated. Please pick up my respawn coin.
ไม่
Thanks.
ของกู
แตก
ไอ้วุฒจัดมันเอาให้มันตาย เอาให้มันตาย นะ เก็บศพเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยแล้วก็ซ้ำมันอย่าให้เพื่อนมาหาแล้วก็ปล้นเย็บโอมันเออชุบข้างบนนี้ก็ได้ ซ้ำซ้ำ ซ้ำชุบ
ไม่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพื่อนมันจะมา
กู เจ้าของ <laughs> มันไม่มา
เพื่อนมันจะมา
Towards
ไหน
respawn location.
ถ้ามันมาแล้วกูแตกนะ
เออไม่ตื้อนั่นแหละของ เข้าใจไหม
ถ้ากูแตกกูโทษมึงนะ
เอ้ามันคือของนะเพื่อนของ ของนี่นะเพื่อน
ครับอย่างนี้แล้วกันนี่แหละ
รวย รวยรวย <laughs> กูรวยแล้ว <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ผมตัด แบบค้างคา เพราะว่าพื้นที่ผมเต็มมันก็เลยบอกให้ผม หยุดอัดคลิปนะครับ วุฒิทักทายคนดูหน่อย
ไม่
โอ้ ทำไมวะ งั้นก็จบคลิปแค่นี้ครับส่วนใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บาย